โอ้โห
โอเค
เหนียวเลย
และนี่คือเหล่าบรรดาศิลปิน AF ของเรานะคะ ต้องเชิญ
ยังไม่หมดเพียงแค่นี้
ใช่
เรามีสาวสวยอีกด้านล่างนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ขอเชิญนะฮะ พัชชาด้วยนะครับแล้วก็
พัชชานะคะ
น้องกรีนด้วยนะฮะ
กรีนั่นเองนะคะ
ขึ้นมา
มาเลยมาเลยอ้าวขอเสียงปรบมือหน่อย
มาครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
หุย แล้ววันนี้นะครับเราก็นะฮะไหนๆก็มาร้องเพลงกับเราเราก็ยินดีมอบโทรศัพท์มือถือนะครับ
โอ้ยจริงเหรอ
โซนี่เอริกสันนะครับ
ไม่ใช่พี่
มอบให้พัชชานะครับ
ผมว่าเขาทำหายหรือเปล่า
เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวเขาก็เอาตำรวจตามไปหาอาจารย์ที่บ้านอีกทีหนึ่งนะครับ นี่แฟนๆเรานี่แหละ มี missed call ด้วย
มี missed call ด้วยเอาแล้ว
โทรมาแล้วเนี่ยเบอร์เดี๋ยวก่อนนะ
รู้สึกว่า
โทรศัพท์ทำหาย
โอ้ยแก๊งเราแหละ
โทรศัพท์
เพราะว่าใช้ระบบที่ดีที่สุดด้วย
True
True Move yeah จริงๆจริงๆ
อ่ะใครลืมโทรศัพท์มือถือไว้เดี๋ยวมาติดต่อละกันเนาะ
ครับผม
โอเค เอาล่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเหล่าบรรดาศิลปิน AF กันก่อนดีกว่านะคะนี่วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับพี่แจ๊คสัมภาษณ์งาน
เจอตัวแล้วอ่ะ
เจอตัวแล้ว
ไหนอ่ะ
เจอตัวแล้วอ้าวขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
โอเค
มีบันโดยด้วยฝั่งนี้มาแล้วมาเอามาโทรศัพท์ก่อน เร็ว
ตบมือตบมือเย้
นะครับก็ในฐานะที่ติดตามพวกเราไปในทุกที่เราก็ขอมอบนะครับ
พี่แจ๊คโทรมา
โทรศัพท์มือถือที่เราใส่ซิมทรูมูฟไปแล้วเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยโทรกันแบบเมามันเลยทีเดียว
นะ
ขึ้นมาเร็วๆมาเร็วๆออนอยู่เช็คก็สกรีนด้วยเดี๋ยวเสียเวลามาเร็ว ขึ้นมาเร็วๆ นะครับ
มาจะคืนเขายังไงไปแกล้ง
มา เดี๋ยว ให้พระชามอบไปนะครับในฐานะที่ติดตามเราไปทุกที่นะครับเข้าไปครับเข้าไปครับ
อ่า
มอบครับ มองหน้าเขาสิคนมอบเนี่ย
ไม่นี่คือ โทรศัพท์หาย
เอา
คือได้โทรศัพท์คืนได้โทรศัพท์
พอแล้วหมดเวลา
มอบกันเลย
คืน ไม่ดีใจเท่ากับคนมอบให้นะ
ถูกนะฮะเอาล่ะนะครับก็ศิลปินจาก True Academy f e t i s หรือว่า 2AF นั่นเองนะครับผมซึ่งก็วันนี้มากันหลายคนเมื่อกี้จริงๆมีพระแพงคนแต่ว่ารีบไปงาน
ใช่แล้ว
ใช่ครับผม
นะครับผมถามก่อนดีกว่าว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างบรรยากาศวันนี้สุดๆบุกฝันแล้วก็มาในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการด้วยนะฮะอ่ะน้องกรีนว่ายังไงบ้าง
เป็นภารกิจ ค่ะ
อากาศดีมากค่ะ
อะไรคือคำว่าดีของกรีนครับ
นี่ ฉันปิ้งมาตั้งแต่เที่ยงแล้วฉันยังไม่พูดเลย
ปิ้งเลยทีเดียวนะครับ
เอ้าหนูพูดตาม
พวกเธอมาปิ้งแป๊บเดียวเธอพูดแล้ว
อ้าวบรรยากาศรอบๆดีมากมีน้ำพุ
อ๋อ
มีต้นไม้ต้น
สุดยอด
แรงตรงนี้แต่แววตาแรกไม่ใช่
ใหญ่มาก
ต้นไม้ ต้นไม้นี่ได้มาจากหนังเรื่องอวตารใช่ไหมครับ
อาบ้าโอ้ หรือว่า
ใช่ไหมที่มันมีนั้นเอามาห้อยมา
ถูก
เอวาเอวาหน้าเอวา
แล้ว เสียบเข้าไป
อ๋อเอวา
เอวา
พี่ต้องการอะไรครับ
ไม่
ทำไมเหรอหน้าเอวาต้องไปทำอะไรสมรักเหรอไงลูกฮะ
พี่ต้องการอะไร สมรักกันใต้ต้นไม้นะครับ
เป็นไรอ่ะ
ไม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสมรักนี่หมายความแบบว่ามีความสุขแบบว่าคุยกัน
บอกรักกันอะไรอย่างนี้
ออกแนวรู้
บอกรักกันอะไรอย่างนี้นะครับ
อะไรวะ
สมรักคำสิง <laughs> ช่วยผมด้วย
ช่วยพารอนกลับเข้ารถตู้ทีนะคะ เล่นมุกภายในขนาดป้าเองยังไม่รู้เลยลูกเอ้ย ยังไม่รู้เลยอ่ะ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกของกรีนนอกจากอากาศดี
ก็คือต้อ งบอกว่าเราอยู่ในกรุงเทพเราจะไม่ค่อยเห็นพื้นที่แบบนี้สักเท่าไหร่นะคะแล้วยิ่งในสยามอย่างเงี้ย
ถูกต้องครับผม
เอ้ยมันแบบเราเดินไม่เคยจะเห็นสวนหย่อมหรือสวนสาธารณะที่
ใช่ อ่า
สะอาดที่ยังมีความร่มรื่นอยู่ข้างหลังก็มีคนซ้อมมีคนเล่นกีฬาซึ่งเป็น
อ่า
กรีน
ที่ที่แบบพักผ่อน
อ่า
ต้องบอกว่าไม่เคยเห็นอยู่แล้วเพราะสวนเนี่ยเขาเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อวานนี้
หย่อนใจมาก
ถูกต้อง
เอง
ถ้ากรีนเคยเห็นเนี่ย
ถ้ามาเดินเห็นวันอื่นก็แสดงว่าไม่ใช่แล้ว
เขาสร้างเสร็จมาพักหนึ่งแล้วพี่แจ๊ค
อ๋อเหรอ
ยังไม่นานมากไม่แปลกที่กรีนก็จะมาเห็น
เอาละ นี่ออกแนวเชื่อว่ะ
ว้าวกรีนเสีย self ไปแป๊บนึงใช่ไหมลูกไม่ต้องพี่แจ๊คมันแย่งปล่อยมันไป
เอาละ
ปล่อยมันไป
พี่ปั๊มต่อ
เออ
ง่ายๆสั้นๆครับผมว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดีที่ทาง
อืม เซ็นเตอร์พอยต์
เซ็นเตอร์พอยต์จับมือกับจุฬานะผมเพราะว่าทุกๆวันเสาร์
ครับ
จะมีกิจกรรมดีๆ
อ่า
ทั้งขายของ handmade แล้วก็จะมีคนค่อยๆเข้าทยอยกันเข้ามา
ครับผม
ชุมนุมกันที่นี่
ดี
ค่ะ
เขามีต้นไม้อวตาร
มาก ชุมนุม
ทำไม
ใช้คำว่าชุมนุมกันดี
ต้นไม้อวตาร
ใช้คำว่าเรา
ไม่
จะเป็นที่ชุมนุมที่ใหม่
มาร่ วมสนุกกันที่นี่ดีกว่า
เรามาร่วมมอบความสุขให้กันแล้วก็แลกสิ่ง
แหมใช้คำว่าชุมนุม
แลกสิ่งดีๆให้กันเช่นกัน
ใช้คำขนลุกเลยทีเดียว
โอเค
ครับ
ข้ามไปรอเลยดีกว่าป่ะ
รอไงครับผม
ได้ครับผมก็
ป่ะ
รอไงครับรอไงครับ
ครับผมก็คือความรู้สึกแรกของผมเลยคือว่าผมว่ามัน work มากครับกับการที่มีสวนมันสวนสาธารณะหรือว่าสวนหย่อมเนี่ยที่เกิดขึ้นกลางแบบว่ากลางเมืองกรุงเทพขนาดนี้ครับใช่
ครับ ค่ะ
ใช่
เพราะว่านี่ด้านหลังนะครับก็เป็นเหมือนลานกีฬาใช่แล้วก็มีต้นไม้อย่างเงี้ยคือมันร่มรื่นนะครับ
ครับผม
ใช่
ครับผมอ่ะพัชชาไงครับ
เอาดีๆเลยพี่ปิดท้ายแล้วไม่ต้องสมรักหรือไม่ต้องมีต้นไม้อวตารแล้วนะเอาดีๆทุกคนฝากไว้ที่พี่
No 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 no
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมืออย่า
อ๋อ
จับมืออย่าจับโอ้
โอเค
คือเป็นน้องรอนนะโอเค
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรยังไง
ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
นะคะก็จริงๆแล้วคืออย่างที่บอกข้างหลังมีเล่นกีฬาก็ได้เพราะฉะนั้นคุณสมรักจะอยู่ด้านหลัง ส่วนถ้าสมมติว่าใครที่
คุณสมรักก็อยู่เวทีมวยไม่เกี่ยวอะไรกับสนามหญ้า
เอาเหรอ หรือว่าถ้าสมมติใครที่ไม่รู้จะนัดเจอกันที่ไหนเจอกันใต้ต้นไม้อวตาร
และต้องมาต้องบอกด้วยว่าที่ปาร์คหยาม
บางอย่าง
ปาร์คหยามอาจารย์บอกให้เรียกว่าปาร์คหยาม
แต่ที่สำคัญจริงๆคือมันเป็นที่ที่ใหม่ค่ะที่สามารถที่ทำให้ทุกคนมาแสดงออกไม่ว่าจะเป็นความสามารถไม่ว่าจะเป็นไอเดียต่างๆมันงาน
ครับ
handmade อะไรแล้วก็คนช็อปนี่เรียกว่าได้ราคาทุน จริงๆมันโดนตลาดตรงนี้
แน่นอนแน่นอนนะฮะ มันโดนตรงนี้
นะคะก็เจอกันได้ทุกวันเสาร์แล้วก็เมื่อกี้มีฝากมาบอกว่าคราวหน้าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันเสาร์นะคะบ่ายๆตอนนี้ใครที่มาช่วยเอาเสื่อมาด้วย
เฮ้ยเขามีเบาะให้
เรามีบอกให้
เขามีเบาะให้นั่ง
ด้วยค่ะ
ส่วนด้านหน้า นี่สมัครใจออฟโรดกันเอง
เอาไปเลย
อันนี้เราเป็น
ใช่ไหมคะ
ทีมคือเรียกว่าคนดูเนี่ยนั่งเบาะถ้ามีกล้องเราถือว่านั่งหญ้า
ค่ะ
อ่า
จะได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ
นะแต่ว่าเรื่องสำคัญที่สุดเนี่ยที่บอกว่าคราวหน้าอาทิตย์หน้าตอนบ่ายวันเสาร์ต้องมาเพราะว่าเดี๋ยวจะมีผู้ชายที่ซิกแพคงามมากๆแห่งบ้าน
เพราะว่า
AF มาเยือนที่นี่
ใคร
ใครครับ
ไม่ใช่พี่แจ๊คค่ะพี่แจ๊ค
ใครครับ
ปั๊มค่ะ
ครับ ปั๊ม
พี่ปั๊มมาอีกรอบเหรอครับอ้าวทำไมพี่ปั๊มมาอีกรอบอะครับ
แม่แจ๊บมั้งไอ้บ้า
ไหน
พี่แจ๊คคะคือเยาวชนดูอยู่เยอะค่ะพี่แจ๊ค
เอาเหรออ๋อเช็คมาสกรีนด้วยขออภัย
สิ่งที่ทำอยู่มัน
นะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอพี่นัทศักดาธรมา
แล้วก็เช็คซิกแพคตัวเอง
อ่า
อาทิตย์หน้าได้เจอกับนักสัปดาห์ทรแน่นอนนะคะ
ค่ะ
เห็นแว่วๆว่ามีอะไรนะซิงเกิลด้วยของนัทเดี๋ยวว่า
ใช่ครับผม
ถูกต้องค่ะ
ฟังอาทิตย์หน้าแต่ว่าพูดถึง